มาเกมอันไหนที่เราชอบนะครับ ตอนเด็กอันดับ1คือชอบมากสุด อันดับ10คือน้อยสุดนะครับ อันนี้เป็นเกมวิ่งนะครับ ทะลุทะลุอันนี้ไม่ค่อยชอบเกมวิ่งเอาไป5ก่อน เกมอะไรอีก Pac-Man เฮ้ย Pac-Man ตอนเด็กชอบนะ เอาไป3ก่อน เอาไว้กินกินไง โอ้โห Candy Rush Saga อันดับ2เลยแล้วกัน เล่นเยอะจัดตอนนั้นอะ ฟันแตงโมเหรอ อันดับ7ละกัน ฟันแตงโมไม่ค่อยเท่าไหร่ มินนี่อันนี้ไม่เคยเล่นนะเอาไป10แล้วกันไม่เคยเล่นไม่รู้จัก โอ้โหไออะไรวะไอ Angry Bird Angry Bird อันนี้ก็ชอบนะอันดับ4ก่อนละกันเพื่อมีดีกว่า อันนี้เป็นเกมอันนี้โคตรโมโหเลย มันวิ่งแล้วมันก็ตีลังกามั่วเอาไปอันดับ9แล้วกันไม่ชอบเล่น โปเกมอนโอ้โหโปเกมอนนี่น่าจะอันดับ1แล้วชอบสุด มีอีกไหม อ๋ออันนี้เป็น Subway เกมวิ่งวิ่งหนีตำรวจนะเอาไปอันดับ6ก่อนละกัน อันดับสุดท้ายอันดับ8ฮะเกมอะไรวะไม่